และในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นนะคะ แล้วก็หาวิธีคลายร้อนกันที่บึงกาฬค่ะ หลายคนเขาใช้โอกาสสุดสัปดาห์ไปเล่นสไลเดอร์หินที่น้ำตกถ้ำพระ ทั้งสนุกสนานและยังได้ชื่นชมธรรมชาติที่สวยงามด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าสนุกสนานโดยเฉพาะกับเด็กๆที่เล่นสไลเดอร์ตามโขดหิน เป็นกระดานลื่นธรรมชาติ หรือสไลเดอร์หิน ซึ่งมีความกว้างหลายขนาดค่ะสำหรับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ถือเป็นจุดเด่นของน้ำตกถ้ำพระในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว บ้านถ้ำพระ ตำบลโศกกาม อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ที่มาแล้วเนี่ยรับรองว่าจะต้องเล่นสไลเดอร์หินให้ได้สักครั้งบรรยากาศช่วงสุดสัปดาห์ค่ะที่น้ำตกถ้ำพระก็คึกคักเป็นอย่างมากเลยทีเดียว มีทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งในและนอกพื้นที่เดินทางมาเล่นน้ำ โดยก่อนจะมาถึงน้ำตกเนี่ยต้องเดินทางโดยสารเรือมาตามลำน้ำ ซึ่งตลอดทางก็จะได้ชมความงดงามของธรรมชาติและป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะจากนั้นค่ะเดินเท้าต่ออีกประมาณ สามร้อย เมตร ก็จะถึงตัวน้ำตกถ้ำพระที่มีความสวยงาม มีลานหินทรายกว้างขวาง มีสายน้ำไหลเป็นธารสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่น เมื่อเดินขึ้นมาบนลานหินนะคะ ก็จะพบกับหุบเขารูปแอ่งกระทะขนาดกว้าง มีสายธารน้ำตกไหลมายังก้นอ่างที่เบื้องล่าง สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยค่ะ